สวัสดีครับ ก็อยู่กับการใช้งานเบื้องต้นโปรแกรม Primavera P6 นะครับ ก็ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการสร้าง unit นะครับ unit ในที่นี้หมายถึงหน่วยวัดนะครับของ Material ใน Resource นั่นเองนะครับ พวกวัสดุต่างๆนะครับ จะเป็น unit เป็นเมตรตารางเมตรนะครับ ซึ่ง Default ของโปรแกรมเนี่ยจะไม่มีบางหน่วยเข้ามาให้ เราต้องไปสร้างเอง ก็การสร้างก็ไม่ยากเลยนะ ให้เราไปที่ Admin นะครับ Admin Category นะครับ จะมีในส่วนของ Unit of Measure ก็ในส่วนนี้แหละที่จะเป็นการสร้างหน่วยของ Unit นะครับ เราจะสร้างโดยการกด Add นะฮะ ฝั่งซ้ายนะครับ เราจะใส่เป็นตัวย่อนะฮะ ก็อันนี้เอาเป็นยกตัวอย่างเป็น kg แล้วกันนะครับ ส่วนด้านขวา Unit Name ก็เป็นกิโลกรัมเนาะ ก็ตรงนี้ก็ใส่ไป โอเค เดี๋ยวลองสร้างอีกสักอันหนึ่งก็ได้นะครับ เอาเป็นEA นะครับ เป็นชิ้นนะครับ โอเค ก็เท่านี้เองนะครับ ในการสร้าง unit ขึ้นมาใหม่ โอเค ก็แค่นี้เราก็สามารถกดปิดไปได้นะครับ ถ้าจะเลือกใช้นะครับ ก็ไปเลือกใช้ในส่วนที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ได้เลย จะเป็นกิโลกรัมหรือเป็น each นะครับ หรือเป็นอันอื่นนะครับ ก็คือตามแต่ material ตัวนั้นๆนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ